โอเค สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ ว้าวมาอยู่กันในด่าน Slender Man นั่นเองนะคะ Stop It Slender Man สอง วันนี้เกสก็มาอยู่กับรินเดเรจังกับพี่กิตอีกแล้วค่ะ รินเดเรจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหดูดิ จุ๊บใกล้มากจุ๊บใกล้มาก
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิพี่กิตทำอะไรอะ
เต้นไงเต้นไง
โอเค เดี๋ยวลองมาเต้นกันดูดีกว่า slash
E
e แล้วก็ dance ปึ๊บ
แล้วก็ dance สเวนวักด้วยสิ ตรง dance น่ะ
อ๋อ
สแลชหรอแล้วก็อะไรนะ
slash E เว้นวรรค
e แล้วก็ได้ จะดึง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 ท่าอะไรวะเนี่ย
ดูกันนำสไตล์
เย้โหเต้นกันใหญ่เลย นี่เรารอเวลา
ถูกปะ
เต้นเต้นรอผีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เต้นล้อผีดูดิแขนขาจะดูเกแขนขาดิ
นี่คือเราเต้นรอเวลาเพื่อไม่ไม่ไม่ให้ความกลัวมันมาทำให้เรากลัวใช่ไหม
ใช่
เรากลัวมากเลยในด่านเนี้ย
นั่นจีฉันจะใครฆ่าแก
เสียง มองอะไร
อ๋อช่วยด้วย
เก๊เป็นไรอะ
ดูดิ
ไม่รู้
หัวทิ่ม
ลวงปะ
นี่ไงเราต้องปีนขึ้นไปตรงเนี้ยค่ะ
เกี่ยวได้เหรอ
เนี่ยขึ้นไป ใช่ เนี่ยปีนขึ้นไป
ปีนทำไมล่ะ
เอ้ยนั่นจิ
ปีนทำไมอะ
ให้ตัวมันเด้งขึ้นอ่ะ
อ๋อเด้งแล้วเออปีนขึ้นมาแล้ว โอ้โอ้ติดติด
เฮ้ยพี่กิตปีนได้ไงอะ
ติดติดนี่กระโดดปุ๊บกดขึ้นแหวบ
โอ
นี่ไงขึ้นมา
เหยียบหัว
นี่ไง แล้วก็
เละ
้
เด้งไง
เละเละเละจังเหยียบหัวขึ้นไป
ว้าย
เอา
ทำไมลินอยู่นี่เห็นลินไหมพี่กิต
ไปไหนอะ กระเด็นไปนู่นเลยอะ
เกตเห็นใช่ไหมเกตเห็นไหม
ขึ้นไปได้ยังไง
อยู่ทางนี้
ลิน
ขึ้นไปได้ไงวะ
นั่นลินมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
โอเค
มาแล้ว
เฮ้ยลิน
อุ้ย
แต่เดเลเป็นอะไรอ่ะ
เป็นไร
ยู อาร์ อะไรอ่ะ
เป็นเป็นไอ้นี่ไงอะไรอ่ะ
เราเล่นว่าแมนชัวร์เลย
citizen เปล่า เป็นไรเป็นไรอะลินเป็นไร
ไม่บอก
เอาไม่ไม่บอกด้วยอะ
ชัวร์ ชัวร์เลย
ไม่เป็นคนนี่แหละ
เฮ้ยนี่ไงอยู่กับลินอยู่กับลิน
ใช่
อยู่กับลินอยู่กับลินอยู่กับลิน
อ๋อเฮ้ยอยู่ด้วยดิ
กดกด
อยู่ด้วย
อยู่ไหนเกสอยู่ไหน
อยู่เนี่ยอยู่คนเดียวอ่ะ
กด F เปิดไฟไปหาแผ่นหากระดาษหากระดาษเฮ้ยเจอกระดาษแล้วจิก
มีจริงปะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอ้พี่กิต
เฮ้ยอยู่ไหนกันเออเห็นพี่กิตแล้วเห็นพี่กิตแล้วเห็นพี่กิตแล้ว
ถ้าเกิดช่วยกันช่วยเก็บครบแปดแผ่นก็ชนะ
เออ อยากเล่นเกม
เอออยู่กับพี่กิตแล้วอยู่กับพี่กิตแล้
มานี่มาเร็วเร็วมาเปิดไปเปิดไฟก่อนไปเปิดไฟ
ว
เออรู้แล้ว
ก่อน
ไปไปไปตามพี่กิตตามพี่กิตเดี๋ยวจี้แล้วเกสเป็นอะไรอะ
ลินมาลินมา เอา
เป็นคนนี่แหละเดินตามลินอยู่เนี่ย
เกตเป็นคนเกตตามมาเร็วเกตมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เกสมาแล้วมาเร็ว
ตาตาตามาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวค่อยๆมองค่อยๆมอง เราต้องไปเปิดไฟกันค่อย
ก้มหน้าก้มตาเราตอนนี้ก้มหน้าก้มตานะคะ ถ้าเกิด Slender Man เห็นหน้าเราปุ๊บนี่เราตายเลยเนี่ย
อืม นั่นดิน่ากลัวนั่นไงตรงไฟสีแดงๆทางขวานะคืออะไร
เออมองกำแพง
ปรากฏว่า Slender Man ดักอยู่ซวยเลย
อ๋อ
มองกำแพงด้วยฮะว่ามีนี่เปล่ามีกระดาษอะไรหรือเปล่า
แต่กระดาษจะซ่อนอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ปั่นไฟปั่นไฟ
ปั่นไฟปั่นไฟ
ว้า ยมีกระดาษไหม
Dead by Dead by Daylight เลยปั่นไฟนี่
นั่นสิเพิ่งรู้ว่ามีเกมอื่นที่ปั่นไฟด้วย
เฮ้ย Slender Man ตามพี่มา วงแตกวงแตกกด shift วิ่งได้กด shift วิ่งได้วงกด shift วิ่งได้
โอ้ยตกใจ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 
เมื่อกี้นะหน้าจอก็แบบเบลอๆด้วยอ่ะ
ใช่ Slender Man โผล่มา
นั่นแหละแสดงว่า แล้วถ้าเกิดว่าเลือดเราลดเหลือศูนย์เนี่ยคือตาย
เฮ้ยมันตามมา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 
ลินเดเล่เห็นเลือดด้านล่างปะคะที่มันเป็นคล้ายๆกับอันนั้นแหละถ้ามันเหลือศูนย์คือตาย
เห็นทำไม แต่เลือดน้อยมากเลยนะตอนนี้มันกำลังรีขึ้นมา
เฮ้ยไม่ใช่เลือดไม่ใช่เลือดไม่ใช่นะ
รีขึ้นได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่หรออ๋ออันนั้นมัน
มัน stamina
ที่มันเป็นถ่านถ่าน
เอออ๋อ
ที่แบบ
อ๋ออ๋อเลือดเลือดถ่านโอเคเข้าใจ
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผิด
เรียกเรียกว่าแบตเตอรี่ไหมเนี่ย
เออแบตเตอรี่แบตเตอรี่ดีกว่า
เกดเรียกแล้วมาดอก
นึกว่าข้างล่าง
เฮ้ย มันตามลิ้นมาตามลิ้นมาเฮ้ย
จริงปะ หนีก่อน
พี่กิตตายแล้วเหรอ
อ๋อ
ยังยัง
แถบวิ่งนี่เอง
มันจะเล่นพี่คนเดียวหรือไงวะ
นั่นสิแล้วเราจะหากระดาษเจอไหมเนี่ย
ใช้แอปเปิลแบ
เพิ่งเพิ่งเจอแค่
น
อันนี้กระดาษอันนี้กระดาษปลอมหรือเปล่า
สามแผ่นเอง
โอ๊ย
เนี่ย
ตกใจตกใจ
ตกใจ
หน้า
ฮะ
หน้าตาไม่เหมือนกระดาษเลยอันนี้ไม่ใช่กระดาษ
กระดาษจะเป็นเขียนพวกเฮลพวกอะไรพวกลายเขียนไอ้ไอ้การ์ตูนนะฮะ
อ๋อ
ลายเขียนดินสอ
อ๋อ
เด็กจังวันนี้ตรงนั้นไม่มี
ทุกคน
ปึ๊บ
คนอยู่ไหน
เกตอยู่ไหนล่ะ
ทุกคนช่วยด้วยแกอยู่ไหนก็ไม่รู้ ตกใจ ตกใจ
ตกใจอะไรกัน
ตกใจเสียงเล่น
เมื่อกี้ที่หันไปแล้วมันเบลออ่ะ
แสดงว่ามันอยู่ใกล้
มันแบบ ใช่มันอยู่ว่าจะหันไปเจอมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเข้าทางไหนอ่ะ
ตอนนี้กำลังเดินมากับ ผู้ชายฮาวาย
ผู้ชายฮาวาย
แต่งตัว <laughs> ใส่หมวกฮาวายด้วย
โอ้ยแต่ละแต่ละ
ว้าว เมื่อกี้เห็นมันอะ
ตกใจตกใจ
โอเคไฟครบแล้วไฟติดทุกทุกทุกดวงแล้ว
ไฟไม่ค่อยเกี่ยวอ่ะ
ก็ต้องหากระดาษใช่ไหม
ใช่ต้องหากระดาษ
ก็ก็ไฟติดก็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 ดีขึ้นนิดนึง
นิดนึง
ไม่แล้ว Slender Man มันจะไปที่อ้าวเจอที่ไปได้ไหมอะ
Slender Man จะมันจะเห็นเห็นชื่อเราเห็นเฮ้ยเห็นว่าเราอยู่ไหนครับ
ทำไมคนนี้นอนตายตรงนี้ไอ้หมวกฮาวายของลิ
เอาโมฮาวายตายแล้วเหรอ
หมอของลิน
ใช่นอนตายเลยอะแบบโอ้โหน่าสงสาร
ขาชี้เหลืออีกสามอัน
แสดงว่า Slender Man ต้องอยู่แถวๆนั้นลิน
เอ้ ย
เหลือสองอัน
ลิน ลินโดนจับโดนจับ
spacebar ใช่ไหม
โดนจับปะโดนจับอยู่
นี่ spacebar ก่อน ตาย
เหลืออีกสอง
ตาย
แล้วอะ
เหลืออีกสองใบเหลืออีกสองใบ
เออมันน่ากลัวมาก
<laughs> มันน่ากลัวมากจริงตอนเนี้ย
เราส่องคนอื่นได้ใช่ไหม
ได้กดที่ spectator ครับผม
ใช่ค่ะ เบกเต็ดข้างๆอะค่ะมันจะมีอยู่ขวามือ
ทำไม เมาส์มันขยับไม่ได้อ่ะ
ซูมออกซูมออก
โอเคได้แล้ว
นี่
<laughs> เป็นเหมือนกันเลย
ลิ้นบอกด้วยมันอยู่ไหนดู
<laughs>
Slender Man ได้หน่อย
ดูมันได้ด้วยเหรอ
ดูได้ดูได้
ใช่ค่ะดูได้ค่ะ
นี่ไงมันอยู่ใกล้พี่กิจมากเลย
เอาเวรกรรมโจ อย่าคนลุกผมไม่คนลุกเลยครับผม
Slender Man Slender Man
เหลือกระดาษอีกสองใบเอง
มันตามพี่กิจมันตามหลังพี่กิจนะ เฮ้ยมันไปดักหน้าพี่กิจ
โอ้ยจะตายอยู่แล้วโถ่เอ้ยแม่คุณเอ้ยพวกคุณรุนช่อง
น่ากลัวลินไม่กล้าส่องมันน่ากลัวมาก ไปดูเกรซก่อน โอเคเกรซหาต่อนะตอนนี้
พี่จะตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาช่วยบอกให้
อยู่ไหนวะ
แต่แมนอยู่กับพี่แน่เลยเนี่ย
ไม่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  มันไม่เจอใครเลย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะกระดาษ
ตอนนี้ ตอนนี้เฮ้ยเกดระวังเกดระวังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังตามหลังเฮ้ยเกดเกดมันตามหลังเมื่อกี้ มันตามเกสมันตามเกส
กีแตก อีกสองใบอยู่ไหนอีกสองใบ
ทำไม
หนีไปหนีไปหนีไป
ทำไมมีความรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนไปเข้าค่ายแล้วก็ไปบ้านผีสิงกับสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มันตามเกสมันตามมันตามเกสมันตาม มันตาม มันตามหลังอยู่เลยนะมันตามหลังอยู่
ตายแล้ว
ไอ้ใจโดนจับ
หลอนมากอ่ะ
เรียบร้อย
โอ๊ยไปแล้
ฉันจะฆ่าแก
ว
เอาตายจริงด้วยอ่ะ
อ่า อีกแล้วเหรอเนี่ย
เราเป็นแน่เลยอ่ะ
มันขึ้นว่าอะไรล่ะ
จริง
สีอะไรสีอะไร
ไม่บอกอ่ะ
ไม่บอกด้วย
มันสีขาวหรือสีแดง
มันดำมืดหรือมันบั๊กเนี่ยอ้าว เมื่อกี้มันน่าจะแบบบั๊กนะ
อืม
นี่อีกแล้วเป็นคนอีกแล้ว
ของเกดไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะ
ไม่ขึ้นอะไรเลยเอ้ยเนี่ยลินเป็นไอ้นี่เป็นคน
อืม เป็นคนใช่เมื่อกี้มันขึ้นบอก
งั้นเก เกเป็น Slender Man แน่เลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่
เฮ้ยจริงปะ
ตอนนี้หน้าจอไม่อ๋อนี่ไงเป็นสีขาว
เป็นอะไร
เป็น citizen
โอ้โห เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เก็บกระดาษได้ใบหนึ่งแล้ว
เย้อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกัน
ไม่เห็นเกสเลยอ่ะ
อยู่ไหนกันนะ
อยู่อยู่อยู่
เป็นผีแน่เลยใช่ไหม
อยู่บาง
ไม่ใช่
อยู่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 บางเค
อยู่ข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยว
อยู่
อยู่บ้านแค่
เขาอยู่ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างไหนอ่ะเขาเจอเครื่องปั่นไฟ
ใต้ดินเลยอ่ะ
โอเคมีคนปั่นแล้ว ใครอ่ะเกสเป็นใช่ไหม
กะเกตอะไรเกตเป็น
ใช่ไหมใช่ไหมพี่เกด
เกตเป็นผี
ว้ายเขากลัวผี ไปสินายไปสิตรงไป
แกไม่ได้เป็นผี
แน่ใจนะว้าย เกดอยากฆ่าเรา
เขาไม่ได้ฆ่าใครเลย
เขากลัวแล้ว แล้วนี่ก็อุตส่าห์มาใต้ดินนะเนี่ยมาหาเนี่ยกลับมาเจอผีจนได้อ่ะโอ้
เฮ้ยอะไรไม่เก็บกระดาษก่อน
แล้วทำไมทุกคนไม่ออกจากใต้ดินเลย
ใจเย็น มาเปิดไฟก่อนใจเย็นใจเย็นโอ้ยใจเย็นโอ้ย
พี่กิดโดนละเฮ้ยเจอแล้วเจอกระดาษคลิกไว้เหรอพี่กิดคลิกเหรอ
คลิกเลยคลิกเลยครับคลิกเลยฮะ
เปิดแปง
เอ้ยอะไรไม่ได้เหรอ เอ้ยเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดเหลือสองใบเหลือสองใบ
โอ๊ยทำไมยากนะคนเนี้ยเป็นผีเนี่ย
ไม่ไม่ยอมเราไม่ยอมไม่ยอมเราผ่านทางอื่น
เราไม่ยอมเราไม่ยอม
เราต้องหันทางอื่นเราต้องหันทางอื่นเราต้องหันทางอื่น ไม่ไม่หันเข้ามุมหันเข้ามุม หันเข้ามุมหันเข้ามุม
ถ้าเรามองพื้นหรือมองมันก็มองไม่ได้นะ
เห็นแค่ ชายตามองเล็กน้อยก็โดนแล้วไง
นั่นจิ
อันแน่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 
อันแน่อันแน่จะจัดการพี่กิจเหรอ
แม่
เกสไปไหนแล้ววะ
ไม่ เกตามพี่แล้วไงตามพี่ ไม่ ไหนเนี่ย
ติไม่ได้ยินเสียงเกสเลย
ด่านนี้ไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อ่านี่ไง
โอ้ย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 
แต่อันนี้น่าจะยากนะ
อืมคนเป็นผีอะยาก
จะตายแล
อืม้
ว
เฮ้ยทำไมพี่กิจพี่กิจมาตรงนี้
เก
โอ้ยตายเลยอะโอ้
ลากมาตายหมด
เขาเป็นคนแรกที่ฆ่าได้ปะเนี่ย
ว้าวพี่
ไม่นะเออพี่กิจด้วย <laughs> เฮ้ยเกสฆ่าสามคนแล้วไปส่องดีกว่า
ลากมาตายหมดเลย
นั่นจิลากมา
พี่กิตอะไรลากมา
นั่นจิลากมาหาเพื่อนๆตายหมดเลย โอ้โหดูท่าตายพี่กิจ
ออกจะน่ารัก
นอนความ
โอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วคนนี้หลุดแล้วอ่ะ
ตายกงตูดด้วยอุตส่าห์เก็บกระดาษตั้งหลายใบ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เอ้ยเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมเดินเข้าไปเดินไปเดินไปเดินไปหลังประตูหลังประตูหลังประตู
เราเอาเราเอาใจช่วยผีใช่ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
สวัสดีครับไปแล้
ตายเออนั่งกงตูดเลย
ว ที่เหลืออยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> มีเชียร์ผีด้วยอะ
นั่นจีเชียร์ผีเฉยเลยเราตายแล้วต้องเชียร์ผีใช่ไหม
แล้วต้องเชียร์ผี
อยู่ในอยู่ในห้องนั้นแหละเกสอยู่ในห้องนั้นแหละนั่นแหละเออมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เออแล้วลงมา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 แล้ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนานแล้วอ่ะเสร็จเสร็จแล้วหนึ่งคน
อ๋อมันมันค่อนข้าง reload นิดนึง
เออมันต้องมันต้องโหลดโหลดโหลด
นั่นจิ
skill ด้วย ไปไป ยืนขี่หัวมาเลยแล้วกด G ได้กดเปิดนี่เลย
เปิดไม่ได้อ่ะงงอ่ะ
หายตัวได้ไหม
อีกคนนึง เฮ้ย
นั่นแหละ
<laughs>
เลือดลดแล้วเลือดลดแล้ว
แต่อีกคนนึงไม่ได้หันหน้ามาหาเกส
กดเร็วมากเลยคนเนี้ย
อืม
นั่นสิเอ้า
ไปแล้ว
ตายตายตายเอ้ยโอ้ยมันจะตายอยู่แล้วอีกนิดเดียวเองเลือดเหลือ
หลุดเหรอ
อีกนิดเดียวเองเนอะอีกนิดเดียวเองอ่ะ
สิบสี่ โน่นโน่นเข้ามุมอีกแล้วจะเข้ามุมอีกแล้ว
สวัสดี
เปิดไฟเออหันละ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 เปิด แสดงตัวออกมาก็ตายแล้วเนี่ย
กดไม่ได้กดแสดงตัวไม่ได้
เอาแสดงข้างหลัง
แล้วอีกคนนึงตายแบบท่าแบบท่อนหนึ่ง
มีหลบตรงนี้ด้วยเว้ย
อ๋อติด Slender Man ติด
นั่นไง
Slender Man ออกไม่ได้ติด Slender Man
นั่นสิเออ เอ้ยเอ้ย
ทำไมมันเดินไม่มันกดคิวไม่
อย่าฆ่าฉันนะ
นี่
ได้อะ
เจ้า Slender Man อย่าฆ่าฉันนะ
พี่หนูไปไม่ได้อะหนูกดอะไรไม่ได้ตอนนี้งง
อยู่ไกลมันอยู่ใกล้มันเกินไปหรือเปล่าต้องห่างๆหน่อย
ติดเหรอ ตอนนี้ขี่หัวมันอยู่ใช่ไหมน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละเดินเข้าไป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 เออ
สวัสดีครับ
ต้องไปข้างๆไปข้างๆตัวมันข้างๆตัวมัน
เย้ เลยคนหนึ่งอยู่ไหนอ๋อเจอ
เหลือ
คนนั้นไม่รู้เหลือสี่สิบ
แล้วเจอแล้ว
ผีเหลือผีตาที่แล้วอ่ะ
เจอแล้ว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 
อืม
เหลือผีตาที่แล้วที่มันเป็นผีไง
อืมอ๋อลินจะเป็นผีบ้าง
ไม่ไม่ไม่หมายถึงเหลือผีไอ้เหลือคนตาที่แล้วที่มันเป็นผีมิสเตอร์ฟ็อกอะไรอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยมันเจอกระดาษแล้ว
อันนี้ อ้ายไม่ได้นะอย่าเจอนะ
นั่นนั่นสิเฮลมี
เหลืออีกใบเดียวเหลืออีกใบเดียว
ไหนอะเรามันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เอาเก็บไม่เห็นเหรอไม่ขึ้นเหรอ
ตรงไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
มันอยู่ไหน
ใช้ G ได้กด G ไหม
มันอยู่ไหน
เฮ้ย
ลินช่างตกใจแทน
ไอ้สัตว์ตกใจ
นั่นสิ นี่กำลังส่องผู้ชายคนนี้อยู่อยู่เกสโผล่มาเฉยเลยอ่ะ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อหน้าโอ้ยโอ้ยมาดักพอดีเลยอะ ดักหน้ากระดาษพอดีเลยอะ
โอ้ยนั่นสินั่นกระดาษอ่ะ
โอ้ยอย่างนั้นเหลือแพ้แล้วเนี่ย
นั่นสิ
โอ
เย้ปี้ลิงชนะโอ้โห
ดักหน้ากระดาษพอดีเลยโคตรโหดโอ้ยลินเป็นไร
เป็นคนอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าพี่กิตเป็น
บ้าพี่เป็น citizen
อันนั้นนั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวเราเดินมองไม่เจอพี่กิตพี่กิตก็เป็นอ่ะ ไม่เจอ
อืม
นี่
ลินลินก็เป็นอ่ะ
อันนั้นนั่นน่ะ
ลิน จังอยู่ไหน แกเจอลินแล้ววะลินออกมาจากในนั้นด่วน
นี่ไง ทำไมลิงเขามาอยู่ในนี้อ่ะ
เร็วๆลินกระโดดออกมาแล้ว เห็นเขาไหมมานี่เร็ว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 เฮ้ยพี่พี่กิตพี่กิตเป็น
พี่ปั่นไฟเอ้ย บ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พี่ปั่นไฟอยู่
พี่กิตเจอเลยพี่กิตเป็นว้า
ไหน
บ้าก็อยู่ข้างหลังนี่ไงโถ่เอ้ย พี่ปั่นไฟอยู่เสร็จแล้ว
ออกไม่ได้เลยมันอยู่แถวนี้เนี่ยจู่ๆก็เหลือเก้าสิบหกเปอร์
แล้วด่านนี้มันกว้างไงถ้าเกิดเห็นไกลๆก็โดดแล้ว
อืม
ด่านนี้มันกว้างเห็นไกลๆก็โดนแล้ว
ด่าน ทำไมมันมีรถเข็นด้วยในห้างเหรอเนี่ย shopping mall
ห้างเก่า
Shopping mall shopping mall
อ๋อ อืม
ปั่นไฟข้างบน ว้า
เจอกระดาษเจอกระดาษแล้ว
โอ้ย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 
เจอกระดาษแล้วเจอปั่นไฟแล้วเจอปั่นไฟแล้วปั่นไฟก่อนปั่นไฟแล้วอ้าตายไปหนึ่งคนแล้ว
มันอยู่ หาทางขึ้นหาทางขึ้น
ทำไมตายไปแล้วอ่ะบันไดอยู่ไหนเอ้ยอี
เค
เลเก้นั่นแหละตายคนแรกอีกแล้ว
เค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  เลเก้
น่าสงสาร
มีแต่คนอื่นมันคนอื่นไม่หาของเลยอ่ะมันแบบว่ายืนอัดมุมอย่างเดียวเลย
อืมกลัวกลัวโดนไอ้นี่ไงโดนเจอ
คงจะผ่านแล้วพ่อคุณ
นั่นสิเราต้องช่วยกันนะเฮ้ย
มันมามันมา
โอเคพี่ปั่นไฟเครื่องสองแล้วครับ
พี่ช่วยกันด้วยมาหาเกสมันมาหาเก
เกสอยู่ไหน
ส
โอเคเปิดไฟแล้ว
นั่นไงเกสอยู่ตรงนั้นพี่กี้
เดี๋ยวตามมาอยู่ตามมาอยู่
อย่าตามเกสมาเกสขอร้อง Slender มา
ไปหากระดาษแล้วงั้น
ไม่มีกระดาษเลย
พี่เจอกระดาษไว้แล้ว
โอ้พี่กิต มีหมีตายด้วยอ่ะ
โคตรน่าสงสารหมีพี่เลย
นั่นดิ
มีพี่ด้วย
เฮ้ย Slender Man อยู่ไหนเนี่ยโอ้เออ
เออตาย
หงายท้อง
พี่กิตตายเหรอ
เห็น Slender Man ไกลๆแล้วตายอ่ะ
เฮ้ยด่านนี้โหดอ่ะเพราะมันโล่งไง
เออมันโล่งเกินไปแล้วครั้งนี้ Slender Man อยู่ไกลๆแล้วก็ตาย
โอ้โหท่า
เจอกระดาษอีกอันหนึ่งแล้วทุกคน
ท่าตายพี่กิต
เออเราเลยเลยไปนึงเลยเอ้ย Slender Man ข้างหลังเกสอย่าหันหลังอย่าหันหลังอย่าหันหลัง
อีกไปเดียว โอ๊ยตุ๊กตาอันใหญ่ยาฉันมึนแล้วเหลือสิบวิสิบวิอ้ายฉันมึนแล้วฉันมึนแล้วอย่าตามฉันมาเลยอ้ายอย่าตามฉันมา เหลือกระดาษอีกอันเดียวทุกคนช่วยกันเหลือแค่อันเดียว
Slender Man ตามตามลินตามลินไปโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยจริงปะ
อ๋อมันจะฆ่านั่นแล้วมันฆ่าคนที่ยืนยืน ยืนหลบมุม
เฮ้ยทำไมลินลินจอแดงเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยลินโดนแล้ว ทำไมมันมี
ลินลิน spacebar spacebar รัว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 เลย
พี่กิตทำไมมันไม่ให้กด spacebar เลยอ่ะถึงก็ตายเลย
ไม่ เอาแสดงว่าลินเลือดเหลือน้อยเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ
ถ้าเกิดเจอระยะใกล้ทีเดียวตายเลยเนี่ยโหด
อ๋อโอ้โห
เฮ้ยเกตตามหลังตามหลังอย่ามอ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 ง มันอย่าอย่าอย่ามองอย่ามองมันมันเออโอเคหันไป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 ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยเร็วเร็วเร็วออกไปเลย มันมีนี่อยู่มันมี cooldown อยู่
อ๋อ โอเค
เฮ้ยแต่มันก็ตามเกสอยู่นะเอ้ยมันโผล่มาแล้ว
ข้างหลังหลังข้างหลังเกตอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหันหลังหันหลังไปหันหลังหันหลังไปหันหลังไปจี้กระดาษอยู่ข้างหลัง
ยังไงอะไอ้บ้า
นั่นสิหนีหนี
กระดาษกระดาษอยู่ข้างหลังโอ้ยกระดาษอยู่ข้างหลัง
โอ้ยแค่อันเดียวกระดาษแค่อันเดียวที่เหลืออีกสองคนที่อยู่นะก็ เอ เอฟ เค ซะเกิน
เออดี
Slender Man Slender Man
พี่กิตเป็นใช่ไหม
พี่ citizen อีกแล้วอ่ะ
อินชัวร์เลย
เขาก็เป็นคนเหมือนเดิม
แน่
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 ใครเป็นอันแน่
แน่
พี่เป็นคน
เนี่ยเนี่ยเกตอยู่เนี่ย
เนี่ยพี่อยู่หน้าลินเนี่ย
เห็นไปแล้วโอ้เก้าอี้ ทำไม Slender Man มันมาพังโรงเรียนหรือยังไงเนี่ย
Slender Man จับเด็กมาตุยที่โรงเรียน
ลักพาตัวเด็ก
ลักพาตัวเด็ก
โอ้ยมีรอยเลือดด้วย น่ากลัวมาก ไม่เจอกระดาษเลยเกสเป็นแน่ๆเกรซเป็นแน่ๆเชื่อลินเชื่อลิน
เกตเห็นพี่กิตแล้ ว
ฮะเกเป็น Slender Man เหรอ
บ้าเหรอ
ไม่ไม่เป็นคนนี่ไง
<laughs> เป็นคนได้ โอ้โหด่านนี้นี่อืม มึนๆเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นสิ มีเยอะมากมีแบบทางแบบ
โอ๊ย
อะไรอะไรอะไร
Slender Man อยู่หน้าห้องน้ำ
อยากเข้าห้องน้ำก็ไม่บอกเถอะเอ้ย
มันก็เจออะแล้วมีคนตายด้วยป่ะนั่นอะ
เฮ้ยมันเป็นไอ้ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มี
Slender Man เป็นฟ็อกซี่
ฟ็อกซี่ก็เสียเหมือนกันนี่ใช่ไหม
เออแต่พี่เมื่อกี้พี่ฟ็อกซี่มันเดินผ่านหน้าไม่ไม่เสีย
แต่หนูเจอ Slender Man เลยพี่เอ้
กรรม
ย ไม่เห็นมีปั่นไฟเลยอ่ะ
มีมี ปั่นไปเครื่องหนึ่งแล้ว
ใช่เหลืออีกสองป่ะสามเครื่องไหมปั่น
เหลืออีกสองเครื่อง
โอ้ยนึกว่ากระดาษ
รอยเลือดทั้งนั้น
เออ
เฮ้ยเจออีกเครื่องนึงแล้วเจออีกเครื่องนึงแล้วปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่วู้ฮู้
เลยอ่ะ เฮ้ย
เจอ Slender Man ชิ
ใช่เลือดเหลือแปดสิบแปดแล้วเนี่ย
เขาก็เหลือน้อยเหมือนกันเลย เขาเจอกระดาษแล้วโอ้ย
อะไร
ตกใจด้าพี่กิต
กรรม
เออลินจา
โอ้โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ get it something is my style
ตอนนี้เขาแอบเขาเดินมาในห้องน้ำเผื่อมีอะไร
กระดาษเพิ่งเจอใบ
เจอ
ว้ายฟ็อกซี่ไอ้บ้าฟ็อกซี่บ้าเอ้
เดียว เฮ้ย Slender Man มันชนชนพี่อยู่อ่ะ
ย ฮะ
อ๋ออยู่ไกลๆอยู่ไกลๆ
คือฟ็อกซี่กับ Slender Man ไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอตอนเนี้ย
มันเหมือนไม่อยู่ด้วยกัน
ไปเจอที่ปั่นไฟอีกอันนึงแล้ว
ปั่นเลยปั่นเลย ปั่นเลยปั่นเลยชับชับชับ เฮ้ยไม่ใช่นั่นตัด
อัดเลยชับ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  ไม่เจอกระดาษเลย
ว้ายฟ็อกซี่มาโอ้โหฟ็อกซี่มันกัดเราได้พี่
ฟ็อกซี่กัดได้ด้วย
จริงเลือดลดอ่ะว้ายจริงๆฟ็อกซี่เลือดลดเลือดลดเลือดลดเพราะฟ็อกซี่โอ้โหน่ากลัวมากทุกคนต้องดูในคลิป
เก็บได้สองใบเก็บได้สองใบแล้ว
ไม่เจอกระดาษเลยมาที่ห้องอาหารแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ฟ็อกซี่ ฟ็อก ฟ็อกซี่กัดเกตอยู่ฟ็อกซี่กัดเกตอยู่
เออน่ากลัวไอ้ฟ็อกซี่อ่ะน่ากลัวเจออีกแล้ว
ฟ็อกซี่ต้องเข้ามาใกล้เออฟ็อกซี่ต้องเข้ามาใกล้มันถึงจะสามารถหลอกเราได้
แล้วเลือดก็ลดไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน
เหลืออีกสองใบเหลืออีกสองใบ
คิดหาเจออีกใบหนึ่งแล้ว
หาไม่เจอเลยอ่ะ
ว้ายไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า
เจอยังเจอยังเจอยังเก็บยัง
มาเจอเลกเก้อีกแล้ว
ฟ็อกซี่กัดตูดพี่แล้วฟ็อกซี่กัดตูดฟ็อกซี่กัด
ว้าย
เฮ้ย
เอาไม่ตายอ่ะ
ทำไมอ่ะ เอ้า ทำไมตายอ๋อ
เกิดอะไรขึ้น
Slender Man ออก
โถ่เอ้ย
อ้า อะไรเนี่ย
งอนไงจับคนไม่ได้ไง
โอ้เอ้ยโอ้เอ้ยตานี้เลยไม่หนุกเลยโอ้เอ้ยงั้น
นั่นสิ นั่น
Slender Man
เอางั้นงั้นอีกตาหนึ่งแล้วกันเนาะอีกตาหนึ่งแล้วกันเนาะ
สิ โอเค
ตานี้แบบ
Slender Man งอนไงจับใครไม่ ได้
Slender Man งอน
อืมฆ่าใครไม่ได้เลย
เออฆ่าใครไม่ได้งอนไงออกเลย
<laughs> เดี๋ยวต้อง
เล่นเล่น
ฮ่าฮ่า
ซื้อไอดี
minimap
มาแล้วใครเป็นใครเป็นใครเป็น
ไม่บอกหรอก
ฮะ พี่กิจชัวร์
พี่เป็นประชาชนคนน่ารัก
คุณก็เป็นเหมือน
สาบาน
จริง
กัน
<coughs> สาบาน
ๆสาบานเลย
เย้
พี่เป็นประชาชนคนน่ารัก
ลินลิน ลินเดเลสาบาน เกดเห็นลินเนี่ยเจอข้างในอีกแล้ว
จริงๆนี่
เฮ้ยกระดาษเจอกระดาษเจอกระดาษ
มาเจอข้างในอีกแล้ว
จัดการเลยจัดการเลยปั่นไฟปั่นไฟ
เฮ้ยฟ็อกซี่อัดตูดฟ็อกซี่อัดตูดเฮ้ยกัดตูด โอ้ย Slender Man
เอ้ย เออเดี๋ยวเก้าสิบสองเลย
อืมด่านนี้โอ๊ย
เป็น Slender Man ก็อยู่เฉยไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามลินน่ะ
โอ๊ย
ฟ็อกซี่กัดตูดฟ็อกซี่กัดตูด
สิบแปดสิบแปด
โอ๊ย
มันตามอ่ะเอ้ยด่านนี้มันขี้โกงอ่ะด่านนี้
ด่านนี้มันหาง่าย
เกตโดนเราก็โดนอ่ะโอ้
โอ๊ย
หาง่ายมองไกลๆก็ไอ้นี่ละ
ฟ็อกซี่กัดตูดฟ็อกซี่กัดตูด
ฟ็อกซี่กระตูดแล้วฟ็อกซี่ก็กระตูด
โอ๊ย โอ๊ย
ฟ็อกซี่อยู่กลางอุ้ย Slender Man
มันอยู่ไกลเนี่ยเลือดก็เหลือสามสิบแล้วอ่ะคิดดูโหขี้โกง
อุ้ย
Slender Man ขี้โกงมาก
map นี้มันเหมือน map ไม่ใหญ่ด้วยเนาะ
ๆเฮ้ยเฮ้ย
แอปไม่ใหญ่
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอเค เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
อันที่ที่เกตายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ว่าแล้วต้องมีตรงนั้น โอเคเก็บแล้ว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 
ปั่นไฟปั่นไฟพี่กิตปั่นไฟ
ปั่นแล้วปั่นแล้วปั่นแล้ว
ตายแล้ว
ลินจ๋า
โอเคไฟครบใครอยู่ข้างหลังใครอยู่ข้างหลังใครอยู่ข้างหลัง อ๋อไม่ใช่
ตายตายสามคนแล้ว
โอ้ Slender Man อัดตูด Slender Man อัดตูด
เฮ้ย อะไรเนี่ย
Slender Man อัดตูดพี่แล้ว โอ้ยฟ็อกซี่โถยฟ็อกซี่กัดตูด
เฮ้ยเจออีกอันหนึ่งแล้ว ตายแล้วเหรอ
เหลือกี่อัน
พี่โดนฟ็อกซี่
เหลืออีกอันเดียวค่ะโอ๊ย
เอาเละจังตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเฮ้ยอีกคนนึงชื่อหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้า
เหลือใบเดียวเหลือใบเดียว
อะไร
ฟ็อกซี่กัดตูดเกต
ฟ็อกซี่หรือไม่ใช่ฟ็อกซี่
ฟ็อกซี่กัดตูดฟ็อกซี่
ของเกดอะเจอ Slender Man นะ Slender Man
ทำไมมันมีสองคนที่ตามเกสที่แบบว่า
เฮ้ยฟ็อกเฮ้ยฟ็อกซี่สองคนน่ะ
แบบว่าคล้ายๆผีสามสองตัวเกสมันตามเกสอะมันคืออะไรอะ
ฟ็อก เออ นั่นแหละฟ็อกซี่สองตัวเลย
อ๋อ
ห้องห้องนี้พี่เก็บหมดแล้วเกตไปตรงอื่น
แล้วไงดินตาย <laughs>
ที่ลินตาย ฟ็อกซี่กัดตูด
นั่นจิ
โอ้โห
เนี่ย
ก็ว่าทำไมมีฟ็อกซี่สองตัว อะ
นั่นดิสองตัวเลยอ่ะ
โอ้ฟ็อกซี่สองแล้วก็ Slender Man หนึ่งตาย
โอ้โห ใครจะชนะแล้ว
แล้วด่านนี้ก็ดังนั่นด้วยอ่ะด่านกว้างมาก
อืม
ยากอ่ะ
ดูดิคนนี้
โอเคค่ะ
ทำ skin เทพอะ
มา
skin ตัวเองนะเนี่ยเทพโคตรเทพเลย
เห็นคนนี้ด้วย ทำเองเลยเหรอ
เออ
มายังไงวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ
อืม skin นายแน่มากว่ะ
จุ๊บจุ๊บ
โอ้
skin นายโคตรเท่เลยอะ
เฮ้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 
อยากท้าจังเลยอยากอยากให้รีเนเลทำพี
เออแอบอัดไม่
พีเอ
นะ
บอกหนูเลย
พี อ่ะ
เออ